กิ้ง
ว่าไง
เปียพ่อไม่ตีเหรอ
อะไรนะ
เปียพ่อไม่ตี
เอาแบบไหนอ่ะเปียผมเหรอเอาแบบไหนแบบพจมานไหม
เออ
เปียสองอะนะอียะวันนี้อารมณ์ไหนวะเปียผมได้แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเปียอุปกรณ์ก่อนนะ อารมณ์ไหนวันนี้โอ้อยากถักเปียเป็นพจมานเลยค่ะเจ๊ชาญวันนี้ อ่ะตรงๆครับ ให้เปียผมให้ อารมณ์ดี
พจมานนะไปสว่างที่บ้านพี่วง
<laughs> ไปสว่างที่ไหนนะบ้านพี่วงเหรอ
ที่บ้านพี่หน่อง
เออพี่น้องสว่างไปสว่างที่บ้านพี่วงเออคิดได้ไงเนี่ยคิดถึงสมยอมเลย
ไปสว่างวงตรงนู้น
เออ <laughs> นี่เสร็จแล้วเนี่ยข้างขวา เปียพจมา
เอาข้างเดียวพอ
น นี่ค่ะเสร็จแล้วน่ารักกรุบกริบกรุบกริบ
อีกข้างนึงไว้ทำเต้นล็อก
ฮะ
อีกข้างไว้ทำเต้นล็อก
ได้แล้วค่ะ มาข้างที่สองค่ะ
นึกถึง
นึกถึงได้กำลังจะพูดเหมือนกันเลยนึกถึงสมัยก่อนที่ใครนะแม่
นึกถึงสายใจเลย
ใช่ไหมพี่สามีเหรอ
เออ
นึกถึงยังไงแม่เปียให้หรือแกเปียให้พี่
แม่เปียให้
เวลาเปียให้ไปโรงเรียนเหรอ
ผมยาวนะสายใจนะ นึกถึงสายใจเลยพอเห็นหน้าตัวเองเห็นเปียอย่างนี้
<laughs> เวลายิ้มเหมือนแม่ได้เลยเหมือนยีเจือเลย นั่นน่ะดูคิ้วก็ไม่มี
เอ๊แกปอตายับเหนื่อยเนี่ยกิ้ง
ฮะ
ยับเหนื่อยนี่
ทำไมอ่ะหิวข้าวเบอร์
ไอ้ กินแกงส้มไอ้ปลานั่นเลยมีเลยมั้ยป่าบอกกัน
อ๋อเหลือใช่เหลืออยู่ 3 ตัววันที่ซื้ออ่ะ
นะ
เออเนี่ยจะเสร็จแล้วก็ไปติดเตาเลยค่ะ
เก่งผมเก่งส้มว่าชลลี่ส่งไอ้เครื่องแกงมาให้ได้
นะ เออได้เครื่องแกงใต้กันเลยหิวนางหิวพจมานหิวแล้วค่ะทุกคนเดี๋ยวเปียเสร็จให้นางไปติดเตาค่ะ
กินข้าวว่าทำแกงส้มว่านะ
เออ ทำแกงส้มตำ
ใส่โลโก้ไปด้วยแกงส้ม
โอ้ย เสร็จแล้วค่ะเดี๋ยวเสร็จแล้วค่ะ
หวานเจี๊ยบ
หวานเจี๊ยบจิ๊บจิ๊บดู
อย่าทำเราไปอุ้งไปตับกับข้าว
หิว เดี๋ยวเจ๊ชาญโอ้ยเจ๊ชาญเสร็จแล้วไปพอเราไปโรงเรียน
เหนื่อย มาเจียวจงใจจ้านเหนื่อยอยู่
ไปติดเตา นี่วิธีติดเตาของเจ๊ชาญเรานะคะวันนี้
ไม่ใช่น้ำถมไม่ใช่น้ำถมไอ้เนี่ยในกล้วยนั่น
เออ
อะไรคนตรงใจอะไรคนตรงใจ
อะไรคนสงสัยเลย
ปวดอะไรลาวมาตั้งกลาง คุณให้เดี๋ยวใจไม่หลัก
โน่ช่วงนี้น้ำในคลองแห้งป๊อกเลยค่ะทุกคน
แต่ชานั้นไม่หลอกก็นะจัดเต็มนะครับหวานเจี๊ยบ ใส่โลโก้ไปกัน ไม่ชอบพันบางๆเลย
หนาๆก็ดีได้กรุบกรับจุบกรับใช่ไหม นั่งแล้ว
งางเลยกิ้ง
ไป
แกงส้มแกงส้มเดี๋ยวว่าจะเก่งเก่งไปเลยนะครับ
เออ
เห็นที่กันน่ารู้แล้วเหรอ
<laughs>
มาทำเก่งจ้อมไม่ได้เก่งเก่งตีไป ไปเลย
เอาเลยเคย
ไฟมันไม่แรงพอเล่คือนึ่งไม้มันชื้นมาใส่ผักก็ ไงปรุงปลักปลักปลักเหมือนแก๊สเลยมันนั้นมันไม่จ่ายไม้มันชื้น อันนี้แป้งว่าน น้ำปลา ครับตามด้วยน้ำข้ามเปียกผมไปตักครึ่งหนึ่งก่อนเพื่อว่าเดี๋ยวเปรี้ยวแรงแล้ว เดี๋ยวรอน้ำปรุงตักรอก่อนเดี๋ยวก็ใส่ปลาเลยเดี๋ยว นะครับปลาบอก นะครับมันก็ชดอะไรเดี๋ยว ไม่ชดไม่ชดว่าเป็นนกไป แต่ว่าอยากกินแกงส้มปลาบอกนะครับ ไม่รู้มันบอกว่าหรือนี่ปลาไอปลานี่ ทำมาบอกว่าแกงส้มท่า แกงส้มมาสักทีเลยเครื่องแกงก็มีเลยลอยปรุงปลัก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 อย่าไปคนมันปลามันเละมันไม้มันชื้นกันนะครับ
แกงไปก็ร้องไห้ไปค่ะ
ปัจจุบันสว่างวง
<laughs> ไปสมัครที่บ้านพี่วง
เดี๋ยวจะไปสว่างที่บ้านพี่หน่องพบพี่วงอยู่
โอ้โห เมื่อไหร่จะถึง
เดี๋ยวใส่โลโก้ไปเลยนะครับ ผมชอบแบบกรึบๆนะครับ เดี๋ยวใส่มะละกอทีหลัง บางบ้านบางคนก็ทำใส่โลโก้ไปก่อนก็ว่าโลโก้ได้ทุก แต่สำหรับผมผมชอบแบบกรึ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 บ
ไม่ต้องใส่ก็ได้มั้งเจ๊ชานเจ๊ชานกินกรึบกรึบเจ๊ชานกินแบบสดๆไปเลย
รัก มันร้อยเลยกิ้ง
อืม
มันไม่เปื่อยมันไม่ผงเกม
ครับ
นี่ได้แล้วนี่ปลาทุกเลย
อืมกลิ่น
โลโก้ก็ได้แล้วรสชาตินั้น พลาดเร็ว รักเลยทีนี้ไม่รู้เลย มีเมนูก่อนแต่ถ้าไม่มีอย่างหน่วยเดียว ไม่มีใครสปอนเซอร์มั้งเด้อ ถ้าสปอนเซอร์ตาอยู่นี่เลยตาได้ดูจังตาจบหมดเลย จะอมนี่คุณยังรู้สึกว่า
หน้าบ้านเพื่อนนะ
เออ
<laughs> หลังบ้านเพื่อน
ไปเอามาบ้านไปจากบ้านเพื่อนมาแล้วใช่ไหม
<laughs> โอ้โห
มาเลยเนี่ย
ตะหลิว
บ้านเราเรียก เจียนตีเจียน หอมยับหอมยับเหนื่อยในกิ้ง
เด็ก โอ้ย
น่ากินนะ
น่ากินจังเลย
ไอ้
อย่า
ไปปลอมกินข้าวไปกิ้ง ล้างตาก่อน
โอ้โห
ปลอมตั้งนานเลยกิ้งปลอมตั้งแต่แกงส้มนู้ น้ำลายเลย น้ำลายเลยแต่แกงส้มนู้
<laughs> เอาไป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 
มากินข้าวกินข้าวกินข้าว ส้มป่าบอก
ป่าบอกนี่
ไม่รู้มันบอกว่าปื้อที่นะ ไอ้กิ้ง
บอกว่าช่วยกินมันที
บอกยอมกินมันดีอะ
<laughs> เออแหละ นั่นแหละนั่นแหละ
มากินข้าวมากินข้าว
ไงผ่านไหม เครื่องแกงผ่านเนาะ
ไหนก้าวมาเป็ดหน่อยกัน
งั้นเดี๋ยวตากล้องขออนุญาตไปกินข้าวนะหิวเหมือนกันนะคะทุกคนวันนี้อากาศข้างนอก เย็นสบายค่ะ